นางจิญจมานวิกาก็ปรากฏกายขึ้นท่ามกลางพุทธบริษัท นางยืนเท้าสะเอวด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งชี้พระพักตร์พระตถาคตเจ้าด้วยอาการเกรี้ยวกราด แหมแสดงธรรมไพเราะจริงนะพระโคดม เสียงของท่านกังวานซึ้งจับใจของมหาชน ฟันของท่านก็เรียบสนิท วาจาที่เปล่งออกก็ล้วนแต่ให้คนทั้งหลายสละโลกิยวิสัย แต่ตัวพระสมณโคดมเองล่ะสดะได้หรือเปล่า บทบาทแสดงธรรมน่ะช่างทำได้ไพเราะหวานชื่น ไม่แพ้บทประโลมนางในห้องนอนละ พระตถาคตเจ้าหยุดแสดงธรรม พุทธบริษัทเงียบกริบ บรรยากาศรอบๆช่างวิเวกวังเวงเสียสุดประมาณ ต้นไม้ทุกต้นในวัดเชตวัน ยืนต้นนิ่งเหมือนไม้ตายซาก